ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
ซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้ สนับสนุนโดย ไมโล ทรี in วัน
สวัสดีค่ะดรแอนและสามหนุ่มหล่อช่วยได้มาแล้ว อุ๊ย อย่าบอกนะว่าเป็นลูกบอลของสามหนุ่มซุปเปอร์ฮีโร่ของแอน บอกแล้วไงว่าไม่ให้เล่นในที่ทำงาน แอนไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ว่าทำไมสามหนุ่มก็ถึงคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลกันนัก โดยเฉพาะใน Mark เนี่ยไม่ได้เลย เห็นทีต้องไปตักเตือนซะหน่อยละ
ตอนฟุตซอลเกมเกียรติยศ
พรเลิศพรเลิศพร โอ้โหครับทองม้วนม่วนชื่นนำอยู่สามประตูต่อศูนย์โดยการซัดแบบเผาขนจนควันขโมงของพรเลิศครับนับเป็นประตูที่สองของพรเลิศในวันนี้ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีเราจะมาลุ้นกันว่าช็อกโกแลตลันลาจะสามารถตีไข่แตกดังเพราะหรือเปล่า
เพื่อนผมเองครับเพื่อนผมพอเลิศนายเลิศมาก
สักชายผ่านบอลให้ทีมาแต่ว่าโดนเบเบ้ตัดบอลไปได้นะครับเบเบ้เตะโลกออกไปโอ้แต่ไม่ใช่นกนะครับแล้วก็ไม่ใช่พญาแร้งด้วยแต่มันคือท่าโคนทวารที่ระเบิดเถิดเทิงหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โห โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับแฮตทริกในแบบนี้สำหรับพอเลิศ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 หมดเวลาการแข่งขันนะครับทองม้วนม่วนชื่นเอาชนะช็อกโกแลตลันลาไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ส่งผลให้ทองม้วนม่วนชื่นผ่านลอยลำเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะครับ
เพื่อนผมเองครับเพื่อนผมพอเลิศนายเลิศมาก
อ่ะมือถือดังเอ๋ใครวะ
ไปกันเถอะพอเลิศ
พวกนายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
โอเคโอเค
ฮัลโหลใครนะครับว่าไงนะ
ที่มาแล้วพอเลิศล่ะ
ยังคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องพักนักกีฬา
อ๋อขอบใจมากจ๊ะเอ
ผมไม่มีวันทำอย่างนั้นเด็ดขาด
๋ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เลิกโทรมาสักทีแค่นี้นะครับ
แปว
เฮ้ยบ้าจริง
เฮ้ยเป็นอะไรพอเลิศ
เอออ๋อไม่มีอะไรหรอกนายสิมีธุระอะไรถึงมานี่ได้
อืม ทำไมต้องมีธุระล่ะครับเพื่อนฉันแค่อยากมาแสดงความยินดีกับเจ้าพ่อแฮตทริกเท่านั้นเองไม่ได้หรือไง
เจ้าพงเจ้าพ่ออะไรเล่าอย่างกับนายไม่เคยทำแฮตทริกได้อย่างนั้นแหละที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรช่วงนี้ยุ่งไม่ใช่เหรอไม่ค่อยโผล่มาที่สโมสรเลยนะ
อ๋อเออพอดีงานมันรัดตัวน่ะต้องไปโน่นมานี่บางครั้งก็ไปถึงโน่นแน่เฮ้ย ไป ไปเหนือน่ะว่าแต่ไม่เป็นไรแน่นะ
ก็บอกว่าไม่เป็นไร นี่ไง
ฉันไม่ได้พูดถึงมือฉันหมายถึงตู้ล็อกเกอร์นั่นต่างหากโถบุบเยอะนั่นเนี่ยมาเดี๋ยวป๋าซ่อมให้
ไงแป๊ว
เฮ้ย
เจ้าหมาก
ทำไงดีอะ
ฮ่า
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เป็นอะไรของนายนั่งถอนหายใจเฮือกเฮือกอยู่ได้
มันไม่ดีนะ Mark ฉันเคยอ่านเจอเนี่ยเขาเรียกว่าหายใจมากเกินจำเป็น จะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายของนายเหลือน้อยเกินไป
เอ้าแล้วมีผลยังไงล่ะ
ก็แน่นหน้าอกใจสั่นมือขาชามึนหัวถ้าเป็นมากๆนะ
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
มือเท้าจะเกร็งด้วยนะ เฮ้ยถุงถุงอะถุงอะเฮ้ย Mark ใจเย็นๆค่อยๆหายใจนะค่อยๆหายใจ
เฮ้ยครอบไว้อย่างนี้เดี๋ยวก็หายใจไม่ออกตายกันพอดี
เฮ้ยไม่ตายหรอก Nadech ทำอย่างนี้นะจะช่วยให้ Mark เนี่ยหายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนไป นี่ท่าทางว่านายจะเครียดจัดเลยนะมีเรื่องอะไรเหรอ
นั่นสิมีอะไรเนี่ยก็เล่ามาของอะไรเสีย Nadech ซ่อมได้แต่ถ้าอกหักเนี่ยไม่รับประกันความเสียหายนะครับ
ก็เพื่อนฉันนะสิ
อย่าบอกนะว่านายไปหลงรักเพื่อนนายอ่ะ
เพื่อนผู้ชาย
ฮะนั่นยิ่งกว่าปัญหาใหญ่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรคือแรงบันดาลใจทำไมนายถึงเปลี่ยนไป
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วฉันไม่ได้ไปหลงรักเพื่อนแต่เจ้าพรเลิศเพื่อนฉันน่ะมีปัญหา
เฮ้อ ทำไมเขาหลงรักนายเหรอ <laughs> ล้อเล่นขำๆขายเครียดไงได้ผลป่ะ
ตกลงว่าเพื่อนนายอ่ะมีปัญหาอะไรเหรอ Mark
ก็ปกติเจ้านั่นน่ะเป็นคนร่าเริงมองโลกในแง่ดีติดจะบ้าๆด้วยซ้ำฉันเล่นบอลกับเจ้านั่นมานานนะรู้ทางกันดี
นั่นมันเรื่องในสนามแต่เรื่องนอกสนามเนี่ยนายรู้เหรอ
แล้วเจ้าพรเลิศนั่นไม่เล่าอะไรให้นายฟังเลยเหรอ
ไม่อะดิฉันเลยกังวลเฮ้อนี่ฉันควรจะทำยังไงเนี่ย
ดรแอนไงต้องช่วยนายได้แน่ๆ
ไม่เอาอะนี่มันเรื่องส่วนตัวฉันไม่อยากไปรบกวนบอยนายว่าไง
ปัญหาเนี่ยมันก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะถ้าเราไม่รู้ก็ต้องลองสืบดู
นายหมายความว่า
นายนายแล้วก็ฉันเราสามคนไปสืบเรื่องนี้กันโอเคป่ะ
โอเค
งั้นเราจะเรียกปฏิบัติการนี้ว่า
ปฏิบัติการแฮตทริกเป็นไงเข้ากับนักฟุตซอลดีนะ
<laughs> ปฏิบัติการแฮตทริกเจ๋งดีชอบชอบ
ขอบใจพวกนายมากนะ
นี่น่ะเหรอเจ้าพอเลิศอุปสรรคทีมเราในแมตช์ต่อไป
ใช่ครับเสี่ย เจ้านี่เก่งระดับเมพขิงๆเลยครับเสี่ย
เมฟขิงขิงงั้นเหรอถ้างั้นกูจะกลับไปอยู่บนสวงสวรรค์จัดการให้เรียบร้อยอย่าให้สาวมาถึงเราได้ก็แจ๊
ครับเสี่ย
จะไม่มีใครมาขัดขวางเส้นทางของทีมกุจีได้
ที่หายหน้าหายตาไปช่วงนี้ที่แท้ก็กำลังร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างอยู่นี่เองคิดเหรอว่าดรแอนจะไม่รู้อืมแต่ก็ดีเหมือนกันค่ะเวลามีปัญหาก็รู้จักช่วยกันแก้ไขขออย่าให้เป็นปัญหาใหญ่ร้ายแรงอะไรก็แล้วกันนะคะสามหนุ่มซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้ช่วงนี้มาเอาใจช่วยสามเพื่อนซี้กันต่อเถอะค่ะว่าจะช่วยกันแก้ปัญหาให้ Mark ได้ยังไงดรแอนเอาใจช่วยนะจ๊ะ
ฉันจะลองตรวจเช็คหาข้อมูลข่าวสารจากทางอินเทอร์เน็ตดู อาจจะพบเบาะแสอะไรบ้าง มานายลองไปสืบจากพวกเพื่อนๆอื่นดูนะว่ามีอะไรผิดปกติกับพรเลิศหรือเปล่ารวมถึงบรรดาเพื่อนบ้านของพรเลิศด้วยนะ
โอเค เอ๋
โอ้ยหล่อจังเลยค่ะมีเรื่องอะไรเหรอคะหรือว่ามาทำโพลหาสาวโสดแถวนี้แล้วต้องเขียนเบอร์โทรตรงไหนเหรอคะ
Nadech นายเนี่ยตามประกบพรเลิศไว้เลยดูซิว่าเขาไปไหนไปพบใครแล้วก็ทำอะไรบ้าง
ได้เลย
ขอบคุณนะครับโอ้โหน่ากินไม่เคยเปลี่ยนเลย
ฮ่าได้พักสักทีตามมาแต่เช้าแล้วเนี่ยขอสักอึกแล้วกัน น้ำปลา ขึ้นรถไฟฟ้าด้วยเหรอ เฮ้ย ลงแล้วเหรอเฮ้ยรอก่อน ฮ่า ดีนะที่ตามมาทัน ฮะคนตรงนั้นเป็นใครน่ะ
บอกแล้วไงว่าไม่อะ
แกนี่มันดื้อด้านจริงๆเลยเฮ้ย
โอ๊ย เจ็บมากเลย
ลงไม้ลงมือกันเลยเหรอ
ยังไงแกก็ไม่รอดหรอก
เอาไงดีเรา
อุ้ย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยดีละถามเจ้าแมวนี่ดูแล้วกัน
ฉันตรวจสอบจากเพื่อนร่วมทีมพวกนั้นบอกว่าหลังๆพรเลิศดูหงุดหงิดและขาดซ้อมบ่อยส่วนสาวๆเอ่อฉันหมายถึงน้องข้างๆบ้านน่ะ
สวยอะดิ
ใช่
กรุณาเข้าประเด็นหน่อยนะครับท่านสมาชิก
น้องข้างบ้านเขาบอกว่าหมู่นี้เจ้าพรเลิศกลับบ้านเร็วแล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้านไม่สุงสิงกับใครซึ่งมันผิดปกติมากๆเอ้าก็เจ้าพรเลิศน่ะถ้าไม่ป่วยเจียนตายนะไม่เคยขาดซ้อมสักครั้งแล้วก็หมู่เนี้ยมักมีคนแปลกหน้ามาด้อมๆมองๆแถวบ้านเจ้าพรเลิศด้วย
ยังไงอ่ะ แล้วนาย Nadech ได้เรื่องไงมั่ง
จากการติดตามเหยื่อเอ้ย เป้าหมายของเราพบว่าเพื่อนนายออกจากบ้านแต่เช้าออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเที่ยงพักบ่ายมีสอนต่ออีกที่ตกเย็นกลับบ้าน
ก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตนี่นะ
มี
ฮะ
แมวแถวนั้นบอกมา เขาถูกนักเลงกลุ่มหนึ่งข่มขู่ให้ล้มบอลล้มบอล
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเกี่ยวโยงกับคนคนนี้นะ
ใครอ่ะ
เสี่ยเจียนกระพงไพบูลย์
รู้จักเหรอ
เขาเป็นเจ้าของทีมกุจจีพิฆาต
ใช่แต่เบื้องหลังของหมอเนี่ยเป็นเจ้าพ่อโต๊ะบอลรายใหญ่เลยนะรวยมากๆด้วย
ก็แง่ล่ะก็ได้เงินจากพวกพนันบอลทั้งนั้นแหละไม่เข้าใจเลยจริงๆทั้งๆที่รู้ว่าเสียมากกว่าได้แต่ก็ยังมีคนเล่นพนันอีกงานเนี้ยนะเจ้ามือมีแต่รวยและรวย
ยังไงอะ
ก็นี่ไงเวลาเจ้ามือบอลรับพนันเขาต้องรับทั้งสองฝ่ายใช่ไหมล่ะเวลาฝ่ายไหนชนะเจ้ามือก็แค่เอาเงินจากฝ่ายที่แพ้ไปจ่ายแทบไม่ต้องเสียอะไรเลยแถมเจ้ามือยังกำหนดได้เองอีกนะว่าจะเลิกรับพนันเมื่อไหร่ไม่ให้ตัวเองขาดทุนด้วยเพราะงี้ไงล่ะคนเล่นถึงมีแต่เสียเจ้ามือมีแต่ได้
แล้วตกลงสองคนนี้เกี่ยวข้องกันยังไง
ทีมทองม้วนม่วนชื่นกับกุจจีพิฆาตเนี่ยต้องแข่งขันกันในรอบสี่ทีมสุดท้าย ทองม้วนม่วนชื่นนะเป็นต่อทีมกุจจีพิฆาตอยู่สองลูกเพราะมีผู้เล่นฝีเท้าดีอย่างพรเลิศไง
เสียเจียนก็เลยใช้ให้คนมาข่มขู่ให้พรเลิศล้มบอล
เจ้าพรเลิศไม่ยอมแน่
งั้นเพื่อนนายเตรียมตัวถูกทำร้ายได้เลย
เฮ้ยแล้วทำไงดีอะ
เราต้องคุ้มกันเพื่อนนาย
วิ่ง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 ไปไป
หลับให้สบายนะพ่อดาวซันโว โอ้ยเฮ้ยไปไปไม่ได้ไม่จริง
เอาคืนไปนี่แน่
โอ้ย
ดูสิว่าเจอแบบนี้ยังจะเตะบอลได้อีกไหม
น้อยเอาตะปูใส่ในรองเท้าเหรออย่างนี้ต้องเอาคืน
ยาย เย้ยทำไมไม่ร้องสักแอะมันเป็นโรคเท้าช้างหรือไงเฮ้ยจ้ายโอ้ เย้ยโอ้ย
พลังขยายส่วนยา
เย้ยหายไปไหนหรือว่าผี
สามฮีโร่
รู้จักพวกเราด้วยอ่ะ
ก็ติดตามข่าวมาบ้างแต่ไม่นึกว่าจะได้เจอตัวเป็นๆนะเฮ้ย สวยแล้วเราเฮ้ย
เพราะฉะนั้นบอกเรามาซะดีๆว่าพวกนายไปลอบทำร้ายพอลเลอร์ทำไม
มีหลักฐานอะไรว่าพวกเราไปทำร้ายเจ้านั่นน่ะ
ทำไมจะไม่มีนี่ไงหลักฐาน
เออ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 
ไม่ได้มีแค่นี้นะวิดีโอก็มีหลักฐานครบถ้วนสามารถทำให้พวกนายติดคุกได้เลยนะ
ไม่กลัวอยู่แล้วพวกนายไม่รู้เหรอว่าเจ้านายของเราเป็นใครเล่นกับใครไม่เล่นจะมาเล่นกับเสียเจียน
เฮ้ยพูดมากเดี๋ยวก็ได้เดือดร้อนกันหมดหรอกเจ้าแป๊
อย่าปอดไปหน่อยเลยนะเจ้าปอดพวกเนี้ยดีแต่เล่นข้างหลังสู้พวกเราซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้หรอกกลัวอะไร
จับส่งตำรวจดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะคืนปล่อยไว้เนี่ยเจ้าพวกนี้อาจจะไปทำร้ายพรเลิศอีก
คิดหรือว่าทำแบบนี้จะหยุดฉันได้
ครับเสียจัดเต็ม
เรื่องที่ฉันเคยสั่งไว้ ลงไม้ลงมือได้เลยคราวนี้แหละเจ้าพอลเลอร์แกเสร็จฉันแน่นอน
โอ๊ยแย่แล้วเห็นเป็นนักกีฬาอยู่ดีๆแต่ไงมาพัวพันกับแก๊งพนันบอลไปได้ละเนี่ยแล้วเพื่อนนักบอลของนายหมากจะรอดพ้นอันตรายจากเสี่ยบ้าพนันบอลหรือเปล่าช่วงหน้ามาเอาใจช่วยกันนะคะเฮ้อตอนนี้ดรแอนขอดมยาดมแก้กลุ้มก่อนนะคะไม่เคยให้โทษใครถ้าคนคนนั้นไม่เล่นกีฬาในทางที่ผิดเหมือนนายพรเลิศเพื่อนของฮีโร่หมากถึงทั้งสามจะไม่มีใครยอมบอกเรื่องนี้กับแอนแต่แอนเองก็อยู่เฉยไม่ไหวแล้วล่ะค่ะแอนต้องทำอะไรสักอย่าง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกระผมพี่เจี๊ยบดำเนินรายการวันนี้เป็นการแข่งขันระหว่างยอดทีมทองม้วนโอ้ไม่ใช่ครับทองม้วนม้วนชื่นจะพบกับทีมกุจีพิฆาตหน้าเหี้ยมอำมหิตสิทธิ์เสียเจียนครับโอ้โหโหดมากครับทีมนี้
ทองม้วนม่วนชื่นสู้ตาย
ทีมกุจีพิฆาตได้เคลียร์ลูกเปิดเกมอย่างดุเดือดเลือดพล่านครับกุจีพิฆาตเปิดบอลโด่งไปที่หน้าประตูของทองม้วนม่วนชื่นครับนั่นไงครับมาแววถ้าเหินลมสามร้อยหกสิบองศาของ เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมลูกแรกของทองม้วนม้วนชื่นจากผลงานของพอลเลิศในนาทีแรก
นายแน่มากพอลเลิศเย่เย่เย่
ทองม้วนม้วนชื่นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเริ่มเคลียร์บอลเล่นใหม่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าโดนพอลเลิศชกไปได้พอลเลิศโชว์ทักษะเลี้ยงเดี่ยวแต่ก็ยังมีใจบุญส่งให้กับทีมมายิงครับยิงยิงโอ้ เข้าไปแล้วครับเป็นประตูที่สองสองประตูต่อศูนย์อีกแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์แล้วกรรมการขอเวลานอกไม่เอาเวลาในเวลานอก
เรามาเล่นตามเกมของเรานะเรานำอยู่สองประตูอย่าประมาทกันล่ะ
โอเช
เขาบอกธุระสำคัญต้องคุยกับนาย
ขอบคุณนะครับ ฮัลโหล อะไรนะ ไม่มีทางหรอก
ก่อนที่จะปฏิเสธลองเปิดคลิปที่ส่งให้ดูก่อนถึงตอนนั้นนายคงจะรู้แล้วนะว่าต้องทำตัวยังไงพอเล่น
ไม่จริงอ่ะ
เอาละครับกลับเข้าสู่การแข่งขันใหม่นะครับคราวนี้ทีมทองม้วนได้เคลียร์บอลก่อนแล้ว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 โอ้ยพอเลิศโดนแย่งบอลไปได้สังงั้นแต่ว่าทีมมาเข้ามาซ้อนได้ทันรอบตัวครับสำหรับ
นายเหมืออะไรอ่ะพอเลิศ
ได้เลยทีเดียวเชียว ทีมกุจีตอนนี้ได้ลูกเตะมุมครับเอาละครับเตะมาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ ไม่น่าเชื่อแต่ต้องเชื่ออีกแล้วครับพอเลิศทำแฮนด์บอลได้เขตโทษครับโอ้เป็นไปได้ยังไงกรรมการเป่าฟาวล์กุจีได้ลูกโทษครับนั่นครับเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมประตูแรกของทีมกุจิพิฆาตเข้าไปทั้งใบเลยทีมกุจิพิฆาตตามมาสองประตูต่อหนึ่งเอาละครับนั่นพอเลอร์ตอนนี้ส่งบอลคืนหลังปั๊บโอ้โหส่งพลาดครับแล้วก็โดนสำเร็จโทษจนได้ก็เอาอีกแล้วครับโอ้ทำให้เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อครับโอ้
อะไรของนายเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย
บอลหรือเปล่าครับหลังจากโดนตีเสมอทีมทองม้วนกลับเป็นฝ่ายบุกนะครับท่านผู้ชมทีมทองม้วนได้จุดโทษบ้างแล้วครับแม่เอาละงานเนี้ยจะเป็นสามต่อสองหรือไม่เรามาดูกันนะครับศูนย์หน้าดาวยิงของเรานะครับพอลเลอร์รับภาษาเป็นคนยิง โอกาสของทีมทองม้วนมาถึงอีกแล้วครับ โอ้ บอลเลอร์พลาดยังไม่น่าเชื่อแต่ต้องเชื่ออีกแล้วครับ
เฮ้ยพลาดได้ไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพอลเลอร์น่ะ
ไงเนี่ย
ครับดรแอนว่ายังไงนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับดรแอน
เสี่ยเจียนส่งคลิปไปข่มขู่พรเลิศ
คลิปข่มขู่เหรอ
ใช่ ตอนนี้น้องของพรเลิศถูกพวกของเสี่ยเจียนจับเป็นตัวประกันเพื่อให้พรเลิศล้มบอล
ล้มบอลเห็นไหมฉันบอกแล้วเอ๊ะดรแอนทราบเรื่องนี้ได้ไงครับ
คิดเหรอว่าแอนจะไม่รู้แค่พวกเธอแปลงร่างแอนก็รู้แล้วว่าพวกเธออยู่ที่ไหน
เออจริง
ทำไมต้องแอบทำอะไรลับหลังอย่างนี้ด้วย
ผมขอโทษครับเป็นความผิดของผมเองอ่ะคือผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่อยากรบกวน
ได้ยังไงเราเป็นทีมเดียวกันนะมีเรื่องอะไรก็ควรมาปรึกษากันไม่ใช่เก็บปัญหาไว้คนเดียว
คนเดียวที่ไหนตั้งสาม
และที่สำคัญนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะเพราะเสี่ยเจียนคือคนที่ทางตำรวจต้องการตัวอยู่และทีมเราได้รับมอบหมายให้ไปจัดการ
เริ่มที่ไหนก่อนดีล่ะครับ
พวกเธอต้องไปช่วยตัวประกันก่อนแอนส่งที่อยู่ให้แล้วรีบปฏิบัติการโดยด่วน
ครับด็อกเตอร์
ซุปเปอร์ฮีโร่สู้ หมดครึ่งเวลาแรกยังไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าทีมกุจีจะสามารถขึ้นนำทีมทองม้วนไปถึงห้าประตูต่อสาม
เป็นอะไรไปพอลเลิศวันนี้ดูนายไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะ
เออเออขอโทษครับโค้ช
โทรศัพท์ของนายอีกแล้ว
อะอะไรนะ
พี่ครับ ไม่ต้องห่วงนะผมปลอดภัยแล้วเล่นให้เต็มที่เอาชนะให้ได้เลยนะครับ
อ่า ดีละโค้ชครับให้โอกาสผมแก้ตัวอีกครั้งนะครับรับรองทีมเราต้องชนะแน่แน่
แน่ใจนะพอลเลอร์
ครับผมแน่ใจ
งั้นก็ลุยเลย
โค้ช
ครับเริ่มเกมในครึ่งหลังครับโอ้โหจู่ๆพอลเลอร์ที่เล่นฟอร์มตกในท้ายครึ่งแรกก็กลับมาเล่นได้อย่างมีชีวิตชีวาเลยทีเดียวตอนนี้พอลเลอร์ได้โอกาสแล้วครับโอ้โหยิงไกลทันทีครับเอาละครับ เข้าไปแล้วครับโอ้ทีมทองม้วนไล่มาเป็นสี่ประตูต่อห้าครับไปอย่างรวดเร็วทีเดียวทีมทองม้วนยังคงบุกต่อเนื่องหวังจะตีเสมอให้ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ทีมมาไหลบอลทะลุช่องให้กับพอลเลอร์ครับแม่โอ้โห เข้าไปอีกแล้วครับเป็นประตูตีเสมอที่ยอดเยี่ยมการทำแฮตทริกของพอลเลอร์ในวันนี้และก็ทำให้ทีมทองม้วนม่วนชื่นตีเสมอทีมกุจิพิฆาตได้ในนาทีที่สามของครึ่งหลังเท่านั้นเองทางฝั่งกุจิเห็นท่าไม่ดีแล้วครับโอ้ขอเวลานอกทันทีเลยครับมา
แบบนี้ต้องใช้แผนเก็บให้เรียบอย่าให้กรรมการเห็นเป็นอันขาดเข้าใจ
นี่แน่
โอ้มีเสียงร้องโอยขึ้นกลางสนามครับเกิดอะไรขึ้นกับทีมทองม้วนครับโอ้เจ็บกันเลียงตัวครับตอนนี้ทีมกุจิได้เตะมุมบ้างแล้ว อ้า ทำไมผู้รักษาประตูของทีมทองม้วนไปนอนเล่นอย่างนั้นล่ะครับเอ๊สงสัยจะง่วงมากนะครับนั่นน่ะโอ้ตอนนี้โค้ชทีมทองม้วนขอเวลานอกครับ
โอ้ยเจ็บทุกอันเลยโอ้ โอ้ย
ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ห้าประตูต่อห้าครับท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้โอ้ยเจ็บทุกอันเลยเจ็บทุกอันเลย
เล่นโกงชัดๆทำไมกรรมการไม่เห็นนะเจ็บใจจริงๆเลย
ขืนปล่อยให้เล่นต่อพวกนายตายแน่เลย
หมายความว่าโค้ชจะยอมแพ้เหรอครับ
บาดเจ็บกันขนาดนี้จะลงเล่นต่อยังไงตัวสำรองก็ไม่มี
มีสิครับพวกผมไง
นาย Mark
แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับพวกนั้นน่ะไม่มีโอกาสโกงอีกแล้ว
เอ๊ะ
นี่ค่ะแว่นลองใส่ดูนะคะคุณกรรมการ
งั้นก็รีบเข้าเหอะเวลาไม่มีแล้วเอาชนะให้ได้นะพวกเรา
ครับ กลับมาเล่นกันต่อนะครับทีมทองม้วนเปลี่ยนสามคนรวดและกำลังบุกโดยพรเลิศอีกแล้วครับท่าน โอ้โหอยู่ๆพรเลิศก็ล้มลงตัดสินอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ก็ทีมคุณเล่นโกงนี่นาอยากดูหลักฐานไหมนี่ไง
นี่ไงอะไรแล้วแว่นอะไรฮะ
แว่นตาจับโกงค่ะเอาไว้ตรวจจับคนที่เล่นโกงไปโกงมาโดยเฉพาะลองใส่ดูสิคะ
ไหนไหนใส่แล้วมาไงอ่ะฮะเฮ้ยวายตายแล้วอุ้ยมันเห็นได้ไงเนี่ย
ทีนี้เรามีอะไรสงสัยอีกไหม
ครับหลังจากเสียฟาวไปทีมกุจีดูสงบเสงี่ยมเรียบร้อยขึ้นมากเลยทีเดียวเชียวครับครับทีมกุจีบุกขึ้นมาอีกแล้วครับแล้วก็ได้โอกาสยิงแต่ประตูสุดหล่อก็รับไว้ได้แล้วก็ส่งบอลให้กับเบอร์เจ็ดนักเตะหน้าหล่อเลี้ยงทะลุผ่านอย่างง่ายดายแล้วก็ส่งข้ามฟากไปให้กับเบอร์แปดโอ้โหเบอร์แปดนี่ก็เก่งไม่แพ้กันแล้วก็อ้าวแต่ว่าถูกดักไว้ซะแล้ว
รับไป Nadech นี่นะนี่นะนี่นะนี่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 
โอ เอ็มจีโอ้ my god กระดกบอลข้ามหัวกองหลังไปเลยครับสุดยอดจริงๆแล้วก็เปิดบอลกับพอลเลอร์ทันทีทันใดนั่นไงครับออกมาแล้วครับท่า over super very head kick มหากาฬผยองเดชของพอลเลอร์ครับโอ้ โอ้โหเข้าไปแล้วครับ วินาทีสุดท้ายพร้อมกับเสียงนกหวีดดัง เป่าหมดเวลาทีมทองม้วนม้วนชื่นชนะไปที่หกประตูต่อห้าลอยลำเตยเข้าไปชิงชนะเลิศครับผม
ระวังตัวให้ดีเถอะเจ้าพอเลิศอ้าวอะไรอะไรอะไรมาจับผมทำไมอะไรอะไรอะไร
เสียเจียนผมขอจับกุมคุณในข้อหาสั่งทำร้ายร่างกายข่มขู่และกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นแล้วก็พยายามล้มบอลด้วย
โอ้ไม่เอา ปล่อยฉันเอาไม่เอาไม่เอาอะไรอะไรอะไรไม่เอา
จบเรื่องสักทีนะ
อืมขอบใจนายมากนะ Mark ที่คอยช่วยเหลือฉันน่ะ
โอ้ยขอบจงขอบใจอะไรไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ฉันรู้นะว่านายกับเพื่อนของนายคอยแอบคุ้มครองฉันอยู่และที่สำคัญขอบใจที่ช่วยน้องฉันออกมาได้ถึงฉันจะไม่รู้ว่านายทำได้ยังไงก็เหอะ
<laughs> ก็นะนายไม่รู้นะดีแล้วไปกันเถอะอยากอาบน้ำเต็มที่แล้ว
อืม
นับตั้งแต่ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตซอลที่เสี่ยเจียนเจ้าของทีมกุจีพิฆาตถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายข่มขู่กักขังหน่วงเหนี่ยวและล้มบอลได้ถูกตัดสินให้โดนขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในวันนี้หลังจากที่วงการฟุตซอลต้องเจอกับความวุ่นวายหลายอย่างวันนี้การแข่งขันชิงชนะเลิศฟุตซอลก็จะได้เริ่มขึ้นขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมได้เลยครับ
เพื่อนผมเองครับเพื่อนผมพอเลิศนายเลิศมากสู้ตาย
สนุกกับเกมกีฬาดีกว่าใช้กีฬาเป็นเครื่องมือของการพนันนะคะเพราะการพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยแถมยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายอีกด้วยคุณผู้ชมเองก็เป็นฮีโร่ที่ตักเตือนและชักจูงเพื่อนๆที่หลงผิดให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้เหมือนซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้เช่นกันนะคะเอาละค่ะส่วนศุกร์หน้าสามหนุ่มหล่อช่วยได้ต้องเจอกับอุปสรรคอะไรอีกเรามีนัดกันหกโมงเย็นช่องสามเวลานี้นะคะสวัสดีค่ะ
และแล้วภารกิจที่รอคอยก็มาถึงว้าวหล่อช่วยได้จะปกป้องเจ้าหญิงสำเร็จหรือไม่ศุกร์หน้าเรามาเอาใจช่วยกัน
ดูแลอย่างนี้เรื่อยไป